กลุ่มผู้ค้ารายย่อยอาชีพอิสระ ที่อยากจะเพิ่งเริ่มกิจการ หรือว่ากลุ่มที่ไม่เคยมีสินเชื่อธุรกิจกับสถาบันการเงินมาก่อนเนี่ย อาอาจจะได้รับข่าวดีแล้วนะคะ เพราะว่า ทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการที่จะช่วยให้กับพี่น้อง SME เนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะซึ่งจะเป็นการค้ำประกันรอบใหม่ วงเงินค้ำประกันถึง ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กับ คุณกิตติพงษ์บุรณศิริ รองผู้จัดการทั่วไปสายงานกลยุทธ์และผลิตภัณฑ์บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิตติพงษ์คะ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่แอดครับผม
สวัสดีค่ะค่ะโอ้วันนี้น่าจะเป็นข่าวดีกับรายย่อยมากๆเลยนะคะแต่ว่าก่อนจะไปฟังข่าวดีฟังข่าวเรื่อง SME ก่อนนะได้ข่าวว่าสภาพคล่อง SME ไม่ค่อยดีเลยใช่ไหมคะอยากให้ฉายภาพตรงนี้ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับต้องต้องเรียนก่อนว่าตอนในในมุมของ SME นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญกับกับประเทศทีเดียวนะครับเพราะว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ จี ดี พี เป็นของ SME นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย SME มีผลกับเรื่องการจ้างงานพอสมควรนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการจ้างงานมาจาก SME ดังนั้นจากจากที่ทางพี่แอดพูดถึงเนี่ยในปัญหาการการเข้าถึงสินเชื่อนะครับเพื่อเสริมสภาพคล่องของ SME เป็นสิ่งสำคัญมากครับเพื่อที่จะให้สามารถมีเงินทุนหมุนเวียนหรือสามารถ
อือหือ
เรียกว่า ขยายกิจการได้นะครับพี่แอดครับในช่วงเศรษฐกิจหลังโควิดครับผม
อือหือ ค่ะนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ <coughs> ปัญหาเรื่องของการไม่ ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ก็อาจจะคลี่คลายคลี่คลายลงนะคะเอ่อโดยเฉพาะกลุ่มร้านค้ารายย่อยอาชีพอิสระหรือว่าผู้ที่เริ่มกิจการใหม่ๆเนี่ยค่ะจะได้ข่าวดีนะที่ทางคุณกิตติพงศ์กำลังจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องที่บอกว่าตอนนี้ค่ะบสย.กำลังนะคะจะมีโครงการค้ำประกันใหม่ที่บอกว่าเป็นโครงการค้ำประกันสินเชื่อระยะที่ สิบเอ็ด จี พี เอส สิบเอ็ด ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมีอะไรที่เป็นรายละเอียดบ้างค่ะค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับก็ ในส่วน ภาครัฐบาลนะครับที่ต้องการขับเคลื่อน SME เนี่ยก็มีผ่านครม.อนุมัติโครงการ พี จี เอส ระยะที่สิบเอ็ดนะครับหรือ พี จี เอส สิบเอ็ด นะครับเราจริงๆเราทำมาสิบละเรียกว่าซีรีส์ที่สิบละอันนี้ขึ้นซีรีส์สิบเอ็ดนะครับ ตัว พี จี เอส เองเนี่ยตัวภาครัฐเนี่ยต้องการที่จะขับเคลื่อน SME นะครับโดยเฉพาะกลุ่มรายย่อยอย่างที่พี่แอดทักนะครับแล้วก็ SME ที่
ค่ะ
เน้นเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับรวมถึง SME ที่ต้องการต่อยอดที่เป็นธุรกิจใหม่ๆที่ที่เริ่มขึ้นนะครับก็เป็นโครงการวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับที่อนุมัติขึ้นมานะครับโครงการนี้เนี่ยต่อรายสูงสุดถึงสี่สิบล้านนะครับพี่แอดครับแล้วก็ในแง่ของระยะเวลาค้ำประกันเนี่ยเราสูงถึงสิบปีนะครับก็สามารถค้ำได้ยาวๆในการที่จะเข้าถึงการขอสินเชื่อนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยโดยเฉลี่ยต่อปี
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับขั้นต่ำเนี่ยในสองปีแรกเนี่ยภาครัฐก็คงช่วย subsidize ให้ด้วยก็คือมีการชดเชยให้ในสองปีแรกนะครับเพื่อให้ เอส เอ็มอี
อืม
เนี่ยพอเข้าถึงสินเชื่อปั๊บเนี่ย ก็จะตัวเบาหน่อยกับการค้ำประกันไม่ต้องเป็นภาระมากในช่วงเริ่มต้นของการเข้าถึงสินเชื่อครับผม
อืมโอ้โห ค้ำประกันกันแบบยาวๆเลยนะคะตั้งสิบปีเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ ยาวยาวมากๆเลยนะสิบปีแล้วก็ วงเงินค้ำประกัน ต่อรายนี่สูงสุดถึงสี่สิบล้านบาทเลยนะคะอันนี้คือทุกทุกคือค้ำได้ทุกสถาบันการเงินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทุกสถาบันการเงินครับ เอส เอ็ม เอ่อผู้ประกอบการพี่น้อง SME ก็สามารถขอสินเชื่อได้ครับผม
โอ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกับสถาบันการเงินเร็วๆนี้ครับผมการนี้
้ อืม ค่ะ นอกจากค้ำยาวถึงสิบปีแล้วโครงการนี้เนี่ยระยะเวลาในการที่จะมาขอค้ำประกันก็ยาวมากเหมือนกันนะเพราะว่าจะไปสิ้นสุดตั้งธันวาคมปีหน้าเลยนะคะ
ใช่สิ้นสิ้นปีหน้าครับก็ดูแลพี่น้องยาวๆครับเพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อได้ต่อเนื่องครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะเรียกว่าบสยทุ่มสุดตัวเลยนะคะในครั้งนี้ในการที่จะ
ครับผมครับผม
ทำโครงการที่ว่าเป็น พี จี เอส ระยะที่สิบเอ็ดนะ
ใช่ครับ
อ่านะเป็นโครงการค้ำประกันที่ยาวมากๆเลยนะสิบปีนะคะแล้วก็มีเวลากันจนถึงธันวาคมปีหน้านะคะวงเงินก็ตั้งสี่สิบล้าน ฟรีค่าธรรมเนียมสองปีและอีกต่างหากโอ้โหเรียกว่าคุ้มสุดตัวเลยนะใครที่ได้ค้ำเนี่ยถือว่าเรียกว่าน่าจะสามารถที่จะต่อ เอ่อเขาเรียกต่อยอดธุรกิจนะ
ใช่ครับใช่
ได้อีกยาวเลยทีเดียวนะแล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ครับก็ในกลุ่มเป้าหมายการช่วยเหลือนะครับก็จะมีด้วยกันสี่กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับที่ประกอบอาชีพรายย่อยนะครับหรือพี่วินมอไซค์นะครับต่างๆที่ต้องการเสริมสภาพคล่องนะครับหรือว่าต้องการที่จะมีเงินหมุนเวียนในหมุนซื้อของหน้าร้านอย่างเงี้ยอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอาจจะเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนะครับเรียกว่ากลุ่มเรียกว่าถ้าการเองก็เรียกเหมือนสตาร์ทอัพหรือกลุ่ม
อืม
New Gen ที่ต้องการเพิ่งประกอบกิจการและอยากเข้าถึงสินเชื่อนะครับกลุ่มนี้ก็เพื่อที่จะใช้ในการลงทุนธุรกิจนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานสะอาดนะครับกลุ่มนี้บางทีต้องการขอสินเชื่อประเภท
ค่ะ อืม
Green Credit นะครับ บีซี
อืม
จี อี เอส จี เนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้และกลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มที่ภาครัฐพยายามขับเคลื่อนแล้วก็ต้องการส่งเสริมเต็มที่ก็คือ Ignite นะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการการช่วยเหลือแล้วก็เสริมสภาพคล่องครับผม
Ignite Thailand
ใช่ ครับ
Ignite Thailand ได้ยินท่านนายกพูดอยู่นะคะ
ไทยแลนด์ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะอีกไนท์นี่คือกลุ่มไหนบ้างนะคะ
กลุ่มกลุ่ม Ignite Thailand เนี่ยคร่าวๆนะครับเราก็ช่วยเหลือทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับแล้วก็ในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็มองไปธุรกิจที่เป็นในกลุ่ม Ignite ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มด้านการแพทย์นะครับ
อือหือ
อาหารสถาบันด้านการเงินขนส่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับยานยนต์นะครับหลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการขับเคลื่อน
อืม
โครงสร้างการทำงานของ SME ครับผม
ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นนโยบาย ของทางภาครัฐด้วยนะคะของรัฐบาลซึ่งก็แถลงใน
ใช่ครับ
การประชุม สภาที่กำลังพิจารณางบประมาณด้วย Ignite Thailand นี้นะคะแต่ว่า
ใช่ครับ
<coughs> ที่ที่สำคัญก็คือว่า พ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระนี่แหละที่เขาไม่ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครั้งนี้ก็จะได้เข้าถึง แหล่งเงินทุนได้มากขึ้นนั่นเองนะคะอ๋อ ก็ค่ะซึ่งซึ่ง มีจำนวนมากๆเลยใช่ไหมคะกลุ่มนี้
กลุ่มนี้ก็เรียกว่า ในจำนวนพี่น้อง SME ประมาณสาม สามล้านกว่ารายเนี่ยนะครับก็กลุ่มนี้ประมาณสัก
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่
โอ้โห
ที่เป็นกลุ่ม รายย่อยนะครับหรือกลุ่มพี่น้องคนตัวเล็กนะครับที่ต้องการ
อืม
ขับเคลื่อนในแง่ของการทำธุรกิจครับผม
อืมอืมค่ะก็ เรียกว่าใครที่บ่นๆอยู่นะว่าเอ๊ะฉันเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนฉันมีปัญหาไม่มีคนค้ำเนี่ยครั้งนี้เสียงบ่นก็อาจจะน้อยลงแล้วนะคะหลังจากที่ทางบสยออกออกมาตรการนี้ไปเอ๊ะจะสามารถเริ่มเข้ามา มามาขอค้ำประกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ในช่วงประมาณสักกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปก็สามารถเข้าขอค้ำประกันได้แล้วครับ โดยกิจกรรมช่วงนี้เราก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดโครงการกับสถาบันการเงินนะครับเพื่อให้เตรียมมีการเตรียมความพร้อมผลิตภัณฑ์ที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็หลังจากที่มีการเตรียมผลิตภัณฑ์เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมก็ในช่วงกลางเดือนหน้าก็สามารถส่งการขอค้ำประกันได้แล้วครับพี่แอนครับ
อืม อ่าเตรียมการเลยนะเตรียมเตรียมหลักฐานให้พร้อมเลยนะคะกรกฎาคมเดือนหน้าก็คือเหลือไม่กี่วันแล้วนะคะอ่าเตรียมการนะคะอันนี้ก็ต้องไปติดต่อแบงก์ก่อนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่าไปติด
ขออนุญาตเพิ่มเติมครับคือในแง่ในระหว่างนี้นะครับอย่างที่พี่แอดแนะนำก็คือว่าสามารถที่ติดต่อบสย.ก็ได้นะครับที่สอบถามเข้ามานะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลหรืออยากจะขอคำปรึกษานะครับแล้วก็เมื่อเราเปิดรับคำขอก็สามารถที่จะดูแลพี่น้องต่อได้เลยครับพี่แอดครับ
อ๋อค่ะ อ๋อคือก่อนก่อนที่จะไปไปเจอแบงก์เนี่ยไปเจอบสยก่อนเพื่อขอคำแนะนำเหมือนไปติวเข้มกันก่อนด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ ใช่ครับใช่ครับให้มีความพร้อมเพราะว่าพี่น้องเองบางทีอาจจะอยากจะ เตรียมตัวให้ถูกต้องเอกสารนะครับความการเตรียมข้อมูลทางธุรกิจนะครับและประเภทวงเงินสินเชื่อที่ต้องการนะครับทางเราก็ให้คำแนะนำและพร้อมกับที่จะแนะนำสถาบันการเงินดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับท่านได้ครับ
อือหือ อ่าอ่าเตรียมการไว้เลยนะคะก็ไปได้ทั้งที่สำนักงานใหญ่บสยแล้วก็สาขาใช่ไหมคะหรือที่ไหนบ้างคะ
เอ่อตอนนี้เราเรามีช่องทางทั้ง ทางสาขาเรา สิบเอ็ด แห่งนะครับแล้วก็ทาง ไลน์ โอ เอ เรานะครับ at ที ซี จี first ของเรานะครับก็สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ anywhere anytime แล้วก็สามารถนัดหมายในเรื่องของการเข้าคำปรึกษาได้เลยครับพี่แอดครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวนี้
ได้เลยนะครับไม่ต้องเดิน
เรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลแล้วนะอาจจะไม่ได้ต้องไป เจอตัวเป็นๆการติดต่อกันทางไลน์ได้เลยนะคะ ไลน์ โอ เอนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าก็ add ไลน์เข้าไปนะคะอ่าอย่าไป add ไลน์ผิดกันแล้วกันเดี๋ยวจะเจอพี่มิจฉา <laughs> เนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยค่ะอ่าอืมตอนนี้พอจะประมาณการได้ไหมคะว่าจะช่วยพี่น้อง
ได้
SME เนี่ยได้สักประมาณ เท่าไหร่คะ
คือภายใต้โครงการนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยมากกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายนะครับน่าจะสูงทีเดียวให้เข้าถึงสินเชื่อนะครับแล้วนอกจากช่วยเหลือแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดมูลค่าสินเชื่อที่เข้าถึงได้อยู่อย่างน้อยประมาณสัก หกหมื่น ล้านนะครับแล้วก็จากพี่น้อง SME ที่สามารถเข้าถึงได้จำนวนขนาดนี้เนี่ยในประโยชน์ของโครงการเนี่ยก็ยังช่วยรักษาการจ้างงานได้อีกสามกว่า สามแสน ตำแหน่งนะครับเนื่องจากพี่น้อง SME ก็มีลูกจ้างมีคนทำงานด้วยกันนะครับก็เป็นประโยชน์ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อคำนวณเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์โดยรวมเนี่ยถึง สองแสน ล้านนะครับสำหรับโครงการ ห้าหมื่น ล้านของ พี จี เอส สิบเอ็ด ในครั้งนี้ครับผม
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้คือ คือ SME ก็บ้านเราก็มีอยู่ประมาณสามล้าน
ต้องครับ
ต้นๆนะกว่ารายนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือบสยก็ก็ค้ำไปเยอะแล้วนะห้าห้าเดือนที่ผ่านมานี่ค้ำประกันไปเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ จำนวน ห้า เดือนเนี่ยบสยเนี่ยค้ำไปยอดค้ำสะสมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเลขกลมๆนะครับแล้วก็ช่วยพี่น้อง
ค่ะ
SME ได้ประมาณ สี่หมื่นสองพัน รายแล้วครับก็ก็ช่วยต่อเนื่องช่วยต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วละปีที่แล้วเนี่ยเราช่วยไปประมาณ
อ๋อ
เก้าหมื่นเก้าพัน รายทีเดียวนะครับก็พยายามที่จะดูแลพี่น้องเต็มที่ครับพี่อาร์ตครับ
อืม ค่ะนี่คือห้าเดือนแรกของปีนี้ก็ค้ำไปเยอะแล้วนะคะแล้วก็จากนี้ไปเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้ก็จะได้ค้ำประกันอีกก็คือเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย รายถูกไหมคะ
เอ่อ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายภายใต้โครง
เฮ้ยเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ราย <laughs> แหมทำตัวเลขจดตกไปเลยนะคะ เพื่อที่จะปลุกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ตื่นเพราะตอนนี้บ่ายสองกว่าอาจจะงีบกันอยู่ <laughs> เนี่ยก็ เยอะเลยทีเดียวนะคะและตอนนี้คือสถาบันการเงินเขารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าบสยมีโครงการนี้ค่อนข้างใหญ่เลยตั้งห้าหมื่นล้าน
ครับหลังจากที่ครม.อนุมัตินะครับเราก็มีสื่อสารในในเรื่องของโครงการภาพรวมนะครับให้ทราบว่าตัวเงื่อนไขโดยรวมๆเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีนัดหมายสถาบันการเงิน
อืม
เข้ามาคุยในรายละเอียดนะครับเพื่อซักซ้อมแล้วก็ให้ท่านได้เข้าใจนะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงต้นเดือนประมาณต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะมีนัดลงนามความร่วมมือกับสถาบันการเงิน ที่มีการใช้โครงการเรานะครับก็เรียกว่าส่วนใหญ่เลยแหละใช้โครงการค้ำประกันของเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เราเจอว่าพี่น้อง
อืม อืม
SME เนี่ยบางทีหลักประกันไม่เพียงพอหรือไม่มีหลักประกันเนี่ยแต่เข้าถึงสินเชื่อเนี่ยยังมีข้อจำกัดเราก็จะไปค้ำประกันเติมเต็มในส่วนตรงนั้นให้ครับพี่แอดครับ
อ๋อค่ะค่ะหรือว่าช่วงนี้ถ้าจะไปงานมหกรรมรวมพลัง SME ไทยก็ไปที่บูธของบสยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มีมีมีอะไรในบูธบ้างคะเผื่อว่าพี่น้อง SME ฟังอยู่จะได้ตรงไปที่บูธบสยเลยค่ะ
ก็ โอ้ขอบพระคุณครับก็บสยก็ขนความช่วยเหลือมาเต็มที่นะครับก็ในส่วนของการเข้ารับคำปรึกษาเนี่ยก็สามารถปรึกษาได้ที่บูธนะครับไปพบเจ้าหน้าที่หรือท่านที่ปรึกษาทางการเงินบสยเราไปดูแลให้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรามีโครงการค้ำประกันในระหว่างที่ พี จี เอส เอ็ด กำลังจะออกเนี่ยบสยก็มีโครงการที่ดำเนินการเองด้วยบสยอยู่แล้วนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยคนที่เข้าไปสมัครนะครับแล้วก็ยื่นคำขอค้ำประกันเนี่ยภายในสามสิบกันยานะครับก็จะได้รับยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันนะครับค่าดำเนินการค้ำประกันเนี่ยให้กับผู้ประกอบการนะครับซึ่งในโครงการนี้ก็รับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างที่มหกรรมครั้งนี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามมิถุนายนนี้ครับพี่อาร์ตครับก็พร้อมที่จะดูแลเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะงานนี้ก็จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
ใช่ครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับฮห้าถึงหกครับผม
อ่ะ
ชั้น แอลจี
ค่ะก็ไปสะดวกเลยนะสามารถที่จะนั่งรถไฟใต้ดินไปลงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้เลยนะวันก่อนแวะไปก็เห็นเขากำลังเตรียมการจัดงานอยู่นะคะเอาละค่ะนอกจากตัว Product แล้วค่ะบสยเนี่ยยังมีมาตรการ อื่นใดอีกไหมคะที่จะช่วยเหลือ SME ค่ะ
ครับก็ในส่วนของบสยเนี่ยเรามีบทบาทด้วยกันสามบทบาทบทบาทแรกก็คือการ ให้การค้ำประกันนะครับคือผลิตภัณฑ์ค้ำประกันเราบทบาทที่สองเนี่ยซึ่งเป็นที่พึ่งของพี่น้องมากๆก็คือในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยบางทีนึกไม่ออกจะคุยกับแบงก์อย่างไรหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยเป็นสินเชื่อขอสินเชื่อกับแบงก์ไปแล้วแล้วก็เอ๊ะเราจะเจรจากับแบงก์ยังไงถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะธุรกิจตึงตัวหรืออยากจะขอปรับปรับปรับเงื่อนไขการชำระหนี้กับแบงก์เนี่ยเราเราไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรก็มาคุยกับศูนย์ที่ปรึกษาได้หรืออยากจะต่อยอดธุรกิจก็มาคุยกันได้นะครับนี่คือเรื่องที่สองส่วนเรื่องสุดท้ายที่บสยดูก็คือสำหรับลูกหนี้ของบสยนะครับที่บสยมีการจ่ายค่าประกันชดเชยให้กับสถาบันการเงินไปแล้วนะครับแล้วก็
อืม อืม
ผู้ประกอบการมาเป็นลูกหนี้ของเราเนี่ยเราก็มีตัวโครงการเรียกว่ามาตรการสามสีนะครับเรียกว่าม่วงเหลืองเขียวนะครับเงื่อนไขของมาตรการเราเนี่ยก็ดูแลการตามความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ประกอบการนะครับยกตัวอย่างเช่นเริ่มบาง ในสีม่วงเนี่ยก็เริ่มขั้นต่ำที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาททำให้ผู้ประกอบการเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ลดไม่เป็นภาระจนเกินไปในช่วงที่ผ่อนชำระหนี้คืน สองก็คือมาตรการสีเหลืองเนี่ยก็คือชำระ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี ส่วนลดของอัตราดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง SME แล้วก็มาตรการสีเขียวนะครับเป็นมาตรการที่ชำระเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นนะครับแล้วก็บสย.ก็
อืม
ฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่คิดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็
อืม
เรียกว่าคิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนนานได้ถึงเจ็ดปีนะครับอันนี้ก็จะเป็นทำให้ผู้ประกอบการหรือลูกหนี้ของบสย.เนี่ยสามารถประคองธุรกิจได้อันนี้เป็นภารกิจที่เราจะดูแลลูกหนี้ของเรานะครับพี่แอดครับ
ค่ะก็เดี๋ยวคงจะได้ยินข่าวดีจากพี่น้อง SME บ้างนะคะเพราะตอนนี้มีแต่ข่าวไม่ค่อยดีนะเพราะพี่น้อง SME ก็บ่นกันเหลือเกินนะคะอ่าทีนี้อยากให้ ทางคุณกิตติพงษ์ย้ำนิดนึงนะคะว่าตอนนี้คือสามารถติดต่อไป มีช่องทางไหนบ้างเบอร์โทร ไลน์ โอ เอ ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับก็ในแง่ของของการติดต่อของบสย.นะครับหนึ่งคือ call center ของเรานะครับ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะครับดูแลให้คำปรึกษารับเรื่องนะครับหรือจะนัดหมาย
อือหือ
ท่านที่ปรึกษาทางการเงินศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินของบสย.นะครับ สองก็คือสะดวกรวดเร็วเลยอันนี้ anywhere anytime ก็คือ ไลน์ โอ เอ เรานะครับ at ที ซี จี first at ที ซี จี first นะครับก็จะเป็นตัว ไลน์ ที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าไปสอบดูข้อมูลผลิตภัณฑ์อย่าง พี จี เอส สิบเอ็ด เดี๋ยวที่เราจะมีก็จะมีออกโฆษณาหรือสื่อสารโครงการต่างๆของบสย.สามารถที่จะ เข้าไปนัดหมาย ที่ปรึกษาทางการเงินได้นะครับแล้วก็มีการเช็คสุขภาพทางการเงินผ่าน
อือหือ
ซี ซี จี ด้วยนะครับผ่าน ไลน์ ได้ท่านสามารถดูสุขภาพเช็คสุขภาพทางการเงินของท่านได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสาขาของบสย.ครับผมได้สิบเอ็ดแห่งทั่วไทยครับ
อือหือ ค่ะ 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 ค่ะตอนท้ายสรุปนิดนึงค่ะว่าวงเงินค้ำประกันรอบใหม่ห้าหมื่นล้านค่ะ คือมีกลุ่มไหนบ้างมีใครบ้างที่จะได้เข้าถึงการค้ำประกันตรงนี้คะ
ครับก็วงเงิน ห้าหมื่น ล้านนะครับ โครงการนี้ก็คือช่วยพี่น้อง SME ด้วยกันสี่กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกก็คือพี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับ ที่ทำอาชีพอิสระคนตัวเล็กๆนะครับที่ที่ประกอบอาชีพอิสระ กลุ่มที่สองก็คือพี่น้องที่กำลังประกอบธุรกิจหรือเริ่มต้นธุรกิจกิจการนะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าสตาร์ทอัพนะครับหรือ New Gen กลุ่มนี้จะก็จะเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่ม เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับบางทีท่านอยากต้องการสินเชื่อ Green Credit เพื่อสิ่งแวดล้อมก็สามารถเข้าถึงได้และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม Ignite Thailand นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวนะครับการแพทย์อาหารด้านการการขนส่งการยนต์ต่างๆก็สามารถที่จะเข้าผ่านถึงโครงการนี้ได้ครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง SME นะครับแล้วก็วงเงินสูงสุดถึงสี่สิบล้านบาทต่อรายนะครับแล้วก็ระยะเวลาค้ำประกันเนี่ยสิบปีทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ค่าธรรมเนียมเนี่ยสองปีแรกเนี่ยเริ่มต้นทางภาครัฐก็จะชดเชยให้ก็ทำให้พี่น้องตัวเบาในการเข้าถึงการค้ำประกันพร้อมกับสินเชื่อครับพี่แอดครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้อง SME นะคะวันนี้ที่เรียกว่าคงจะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนกันได้มากขึ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณกิตติพงษ์มากๆนะคะที่มาร่วมรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ